กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของคำถามที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผืนโลกเมื่อฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุด สองล้านปี ปรากฏการณ์ลานีญาที่เกิดขึ้นอย่างยาวนานติดต่อกันถึง สาม ปีซ้อน ได้สิ้นสุดลงไปแล้วเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทำให้สภาพอากาศที่หนาวเย็นและมีฝนตกหนักเป็นประวัติการณ์ในแถบแปซิฟิกกลายเป็นอดีตและอาจต้องรอไปอีก หนึ่งถึงสอง ปีกว่าที่สภาพอากาศแบบชื้นแฉะดังกล่าวจะหวนกลับคืนมาอีกครั้งสำหรับคนที่ชื่นชอบความเย็นชุ่มฉ่ำของสายฝนและไม่หวั่นภัยจากเหตุน้ำท่วมฉับพลันพวกเขาคงจะประหลาดใจหากได้ทราบว่าโลกของเราในอดีตเมื่อราว สองร้อยสามสิบสี่ ล้านปีก่อนได้เกิดเหตุการณ์ที่ฝนเทกระหน่ำลงมาไม่หยุดไปทั่วทุกหัวระแหงโดยพายุฝนครั้งใหญ่ระดับโลกนี้ตกติดต่อกันยาวนานถึง สอง ล้านปีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศดังกล่าวเรียกว่าเหตุการณ์คาเนียนพลูเวียนหรือเหตุฝนตกในช่วงอายุคาเนียนซึ่งถือเป็นช่วงแทรกสั้นๆในตอนปลายของยุคไทรแอสซิกที่โลกมีแต่สภาพอากาศร้อนและแห้งแล้งเป็นส่วนใหญ่แผ่นดินโลกในยุคนั้นยังคงติดอยู่เป็นผืนเดียวกันซึ่งก็คือมหาทวีปแพนเจียนั่นเองการที่มหาทวีปนั้นกว้างใหญ่ไพศาลสภาพภูมิประเทศก็ยังแบนราบปราศจากเทือกเขาในตอนกลางทำให้ลมมรสุมจากมหาสมุทรเข้าไม่ถึงแผ่นดินใหญ่ด้านในทั้งยังไร้แนวปะทะตามธรรมชาติที่จะทำให้ฝนตกลงมาอีกด้วยทำให้เกิดสภาพอากาศแห้งแล้งจัดและภูมิประเทศแบบทะเลทรายขึ้นด้วยเหตุนี้เมื่อนักธรณีวิทยาในปัจจุบันขุดดูชั้นหินเก่าแก่จากยุคไทรแอสซิกพวกเขาจะพบกับหินทรายสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์รวมทั้งตะกอนดินที่เกิดจากพืชพันธุ์ในบริเวณที่มีสภาพอากาศแห้งแล้งเป็นหลักแต่ทว่าในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทีมนักธรณีวิทยาชาวอังกฤษได้ค้นพบชั้นหินย่อยชั้นหนึ่งซึ่งมีลักษณะไม่ตรงกับชั้นหินทรายที่เล็กละเอียดของยุคไทรแอสซิกอย่างสิ้นเชิงโดยหินสีเทาในกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยหินลำธารก้อนใหญ่และดินตะกอนจากก้นแม่น้ำซึ่งเป็นหลักฐานของสภาพอากาศชุ่มชื้นจากฝนตกหนักจนมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่เกิดขึ้นในยุคโบราณนักธรณีวิทยายังพบชั้นหินผ่าเหล่าที่ว่านี้ในหลายประเทศทั่วโลกทั้งในภูมิภาคยุโรปทวีปอเมริกาตะวันออกกลางเอเชียและดินแดนที่ห่างไกลออกไปอีกหลายแห่งทำให้มีหลักฐานมากมายที่บ่งชี้ร่วมกันว่าเมื่อราว สองร้อยสามสิบสองถึงสองร้อยสามสิบสี่ ล้านปีก่อน ทั่วโลกเคยมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องยาวนานเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยทั่วโลกเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิเมตรต่อปี ซึ่งจะทำให้เกิดอุทกภัยต่อเนื่องกันหลายครั้งจนผืนดินทั้งหมดมีความชื้นแฉะเทียบได้กับป่าฝนเขตร้อนเลยทีเดียว การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจากที่เคยแห้งแล้งจัดมาเป็นชุ่มฉ่ำน้ำฝน ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ในยุคไทรแอสซิก โดยพืชทะเลทรายที่ส่วนใหญ่มีลำต้นเตี้ยติดดินได้สูญพันธุ์ไป เปิดทางให้พืชที่มีลำต้นสูงใหญ่อย่างสนชนิดต่างๆงอกงามขึ้น สัตว์เลื้อยคลานในยุคไทรแอสซิกซึ่งส่วนใหญ่มีขนาดลำตัวปานกลาง ทั้งไม่อาจยืนบนขาหลังได้ ต้องขาดสารอาหารจนล้มตายไป เนื่องจากสภาพอากาศทำให้ส่วนที่กินได้ของพืชพันธุ์ขยับไปอยู่สูงขึ้น ซึ่งก็ถือเป็นโอกาสที่ไดโนเสาร์ตัวยักษ์จะได้แพร่พันธุ์เพิ่มจำนวนประชากรขึ้นมาแทนที่ จนได้ครองโลกในยุคจูราสสิกหรือจูราสสิก ซึ่งเป็นช่วงธรณีกาลราว สามสิบสาม ล้านปีต่อมาส่วนสาเหตุที่ทำให้จู่ๆก็มีฝนห่าใหญ่ตกลงมาพร้อมกันทั่วโลกนั้น นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ แต่มีข้อสันนิษฐานหนึ่งเชื่อว่าเหตุภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ ซึ่งเริ่มปะทุขึ้นเมื่อช่วงหนึ่งล้านปีก่อนฝนตกหนักที่เรียกว่าการระเบิดแรงเกเลียน ในพื้นที่ซึ่งปัจจุบันคือเขตอลาสก้าและมณฑลบริติชโคลัมเบียของแคนาดาได้ปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศจนทำให้โลกร้อนขึ้น สามถึงสิบ องศาเซลเซียส ภาวะโลกร้อนในยุคโบราณครั้งนี้ได้เร่งให้วัฏจักรของน้ำหมุนเวียนอย่างรวดเร็วขึ้น อุณหภูมิที่ร้อนระอุทำให้เกิดไอน้ำระเหยจากผิวมหาสมุทรได้มากขึ้น จนเกิดเป็นสภาพอากาศร้อนชื้นที่ผลักดันให้เมฆฝนเข้าถึงทุกซอกทุกมุมของมหาทวีปแพนเจียอย่างไรก็ตามเมื่อการปะทุของภูเขาไฟในการระเบิดแรงเกเลียนเริ่มสงบลง โลกเริ่มปรับสมดุลด้วยการดูดซับคาร์บอนส่วนเกินในบรรยากาศกลับไปเก็บสะสมในชั้นหินปูน ป่าไม้และมหาสมุทร ทำให้ฝนที่ตกหนักมานานถึง สอง ล้านปีอย่างน่าอัศจรรย์ มีอันต้องซาลงและหยุดตกไปในที่สุด ถัดมามาดูเรื่องของปรากฏการณ์ลานีญา สาม ปีซ้อนสิ้นสุดแล้ว เตรียมต่อด้วยเอลนีโญรุนแรงปรากฏการณ์ลานีญาครั้งล่าสุดซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ จนทำให้เกิดฝนตกหนักและอากาศหนาวเย็นในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกติดต่อกันนานผิดปกติถึง สาม ปี ได้สิ้นสุดลงไปแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา กรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศออสเตรเลียประกาศเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาว่าความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงในแบบจำลองภูมิอากาศโลกปัจจุบันชี้ถึงสภาวะหยุดนิ่งเป็นกลางทางภูมิอากาศซึ่งปกติจะเกิดขึ้นระหว่างการสลับสับเปลี่ยนไปมาของปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญานั่นหมายความว่าปรากฏการณ์ลานีญาที่ยาวนานถึง สาม ปีซ้อนได้สิ้นสุดลงแล้วอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามบรรดานักอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะเกิดสภาพภูมิอากาศแบบขั้วตรงข้ามติดตามมาในไม่ช้าซึ่งก็คือปรากฏการณ์เอลนีโญที่มีความรุนแรงกว่าในอดีตโดยมีโอกาสจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ถึงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเตอร์นันทินีราเมศนักวิจัยอาวุโสด้านภัยธรรมชาติประจำองค์การวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรมแห่งเครือจักรภพบอกว่าแม้ยังไม่อาจทำนายได้อย่างแน่นอนว่าสภาพอากาศทั่วโลกจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดหลังจากนี้แต่แบบจำลองภูมิอากาศส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าอาจเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งจะทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้น โดยทั่วไปแล้วเอลนีโญสามารถผลักดันให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้นได้อีกราว ศูนย์จุดสอง องศาเซลเซียสจึงนับว่าเสี่ยงและมินเมต่อการทำให้โลกร้อนขึ้นจนเกินขีดจำกัดซึ่งนานาประเทศได้กำหนดไว้ที่ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสเหนือระดับอุณหภูมิเฉลี่ยของยุคก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรมแต่ปัจจุบันโลกร้อนขึ้นกว่าระดับมาตรฐานในอดีตอยู่แล้วถึง หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียสปรากฏการณ์เอลนีโญยังทำให้เกิดคลื่นความร้อนและภัยแล้งเป็นบริเวณกว้างเนื่องจากน้ำทะเลในตอนกลางและทางตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแถบเส้นศูนย์สูตรจะอุ่นขึ้นส่งผลให้กระแสลมกรดในแถบนั้นเคลื่อนตัวพัดลงใต้นำพาอากาศร้อนและแห้งไปยังแถบตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกมากขึ้นโดยปรากฏการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นเป็นเวลานาน สิบสองถึงสิบแปด เดือนในแต่ละครั้ง สำหรับการเกิดลานีญาถึง สาม ปีซ้อนจัดว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หาพบได้ยากมากโดยเคยมีการบันทึกไว้เพียงสองครั้งในประวัติศาสตร์โลกระหว่างช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันหนึ่ง งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Geographical Research Letters เมื่อปีที่แล้วซึ่งทำการศึกษาโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยวอชิงตันในสหรัฐชี้ว่าความผิดปกติของปรากฏการณ์ลานีญาเกิดจากการกระทำของมนุษย์ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมามากกว่าจะเป็นวงจรความเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติอย่างไรก็ตามทีมผู้วิจัยมองว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกในระยะยาวจะส่งผลเอื้อให้ปรากฏการณ์เอลนีโญซึ่งตรงข้ามกับลานีญาเกิดขึ้นบ่อยครั้งกว่าโดยคลื่นความร้อนและความแห้งแล้งจะทวีความรุนแรงและเกิดขึ้นอย่างยาวนานในภูมิภาคแปซิฟิกหลังจากนี้และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ